ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ หลอนไดอารี่ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สมรวิ่งกลับเข้าหมู่บ้านด้วยสีหน้าที่กลัวสุดขีด ก่อนที่จะวิ่งตรงไปทางบ้านของผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ฉันเพิ่งไปเจอศพที่ท้ายหมู่บ้านมา ผู้ใหญ่ช่วยไปดูหน่อยได้ไหม
สมรได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านฟัง ว่าเธอนั้นพบศพที่มีสภาพเวอะหวะแขนขาและลำตัวแยกกันไปคนละทิศละทางเหมือนโดนสัตว์อะไรบางอย่างทำร้ายมา เมื่อชาวบ้านได้ฟังอย่างนั้นก็พากันไปยังจุดที่พบศพที่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน ท่าไม่ดีแล้วแหละพวกเอง เห็นรอยเท้านั่นกันไหมข้าว่ามันเป็นเสือมันน่าจะมาหากินแถวนี้ ผู้ใหญ่ได้ประกาศไม่ให้ชาวบ้านเข้าใกล้แถบชายป่าถ้าไม่จำเป็น พร้อมทั้งจัดเวรยามเพื่อป้องกันไม่ให้เสือร้ายเข้ามาในหมู่บ้านได้ ในขณะนั้นเองพรานอินพรานผู้มีประสบการณ์ช่ำชองเรื่องป่า เมื่อทราบเรื่องจึงได้เข้าปรึกษากับผู้ใหญ่บ้าน ข้าว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดานะ ปกติเสือมันไม่ล่าเหยื่อไกลหมู่บ้านขนาดนี้ ข้าว่ามันน่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่า หลังจากพรานอินได้สนทนากับผู้ใหญ่บ้านอยู่พักหนึ่ง ผู้ใหญ่ก็วิตกกังวลมากกว่าเดิม แต่เพื่อไม่ให้ลูกบ้านตื่นกลัวไปมากกว่านี้แกจึงไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้กับชาวบ้านได้รับรู้ คืนนี้ข้าจะไปซุ่มดูมันเอง ไอ้เสือร้ายนั่นมันจะต้องกลับมากินซากศพที่มันทิ้งเอาไว้แน่ๆตกเย็นของวันนั้นพรานอินก็ได้เดินทางไปยังจุดที่พบศพ แกได้นำชิ้นส่วนของศพที่ขาดออกจากกันมาวางเรียงต่อกัน และได้สร้างห้างเล็กๆไว้บนต้นไม้ใหญ่บริเวณนั้น พรานอินขึ้นไปซุ่มอยู่บนห้างจนดึก รอเวลาที่เจ้าเสือร้ายนั่นจะย้อนรอยกลับมากินซากเหยื่อของมัน ไม่นานนักก็มีหญิงสาวชาวบ้านเดินออกมาจากพงหญ้ารกทึบ เอ็งเข้ามาทำไม ผู้ใหญ่ได้เตือนแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามเข้ามาในป่า พรานอินตะโกนเตือนหญิงสาวแต่กลับไม่มีเสียงตอบรับใดๆ ทันใดนั้นเองแกก็เริ่มได้กลิ่นสาบเสือเหม็นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ แกจึงมั่นใจแล้วว่านั่นคือสมิงร้ายที่แปลงกายมาเป็นแน่ พรานอินไม่รอช้ารีบหันไปคว้าปืนเล็งกระบอกปืนไปที่หญิงสาว ยังไม่ทันจะได้ลั่นไกปืนหญิงสาวผู้นั้นก็แปลงร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่วิ่งมาทางที่แกอยู่และพยายามจะกระโจนขึ้นมาบนห้าง พรานอินเห็นท่าไม่ดีจึงรีบลั่นไกปืนออกไป กระสุนพุ่งไปโดนขาของเสือร้ายมันกรีดร้องออกมาเป็นเสียงของผู้หญิงก่อนจะหนีหายเข้าไปในความมืดทิ้งไว้เพียงรอยเลือดที่ไหลเป็นทางเข้าไปในป่า พรานอินยังคงกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แกนั่งเฝ้าระวังอยู่อย่างนั้นทั้งคืนจนกระทั่งรุ่งเช้า แกจึงรีบกลับเข้าหมู่บ้านพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่พบเจอให้เหล่าชาวบ้านได้รับรู้ ผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศให้ชาวบ้านทุกคนระมัดระวังให้มากขึ้นเพราะคืนนี้จะเป็นคืนพระจันทร์สีเลือดอวิชชาและผีร้ายทั้งหลายจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นพร้อมกำชับชาวบ้านห้ามไม่ให้ออกจากบ้านเด็ดขาด ส่วนพรานอินนั้นก็รับอาสาที่จะกลับไปปราบสมิงตนนี้อีกครั้ง บ่ายคล้อยของวันนั้น ในขณะที่พรานอินกำลังเดินทางกลับไปยังจุดเฝ้าซากศพ เมื่อเดินมาถึงชายป่าท้ายหมู่บ้านก็ได้พบกับพระธุดงค์ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ในกฎ พรานอินจึงได้รีบเข้าไปเตือนพระรูปนั้น ตอนนี้มีเสือสมิงอาละวาด ผมว่าท่านควรเข้าไปในหมู่บ้านก่อนนะครับ ไม่เป็นไรหรอกโยม อาตมาก็พอมีวิชาอยู่บ้างไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก พรานอินได้ยินดังนั้นจึงไม่ได้ใส่ใจอะไรมากรีบเดินทางต่อเพราะเกรงว่าจะมืดค่ำเสียก่อน พอมาถึงจุดหมายแกก็รีบขึ้นไปนั่งบนห้างเช่นเดิม แต่วันนี้พรานอินได้เตรียมกระสุนปืนพร้อมกับมีดอาคมมาด้วย เมื่อฟ้าเริ่มมืดป่าที่เคยมีเสียงสรรพสัตว์มากมายก็เงียบสงัดจนผิดปกติ ทันใดนั้นเองพรานอินก็ได้ยินเสียงคนร้องโอดโอยกำลังเดินมาทางต้นไม้ที่แกอยู่ เมื่อมองลงไปด้านล่างปรากฏว่าเป็นเสียงของพระธุดงค์ที่แกเจอเมื่อตอนหัวค่ำช่วยด้วยช่วยอาตมาด้วย ภาพที่เห็นทำเอาพรานอินตกใจเป็นอย่างมาก พระธุดงค์รูปนั้นมีแผลเวอะหวะไปทั้งตัว พรานอินที่กำลังจะลงไปช่วยพระรูปนั้นก็ฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่าง แกจุดคบไฟขึ้นแล้วโยนลงไปใกล้ๆพระรูปนั้น พอคบไฟตกลงถึงพื้น พระรูปนั้นก็กระโดดถอยหลังออกห่างจากไฟพร้อมแยกเขี้ยวใส่พรานอิน ทำให้พรานอินมั่นใจแล้วว่านั่นคือสมิงแน่ๆ แกไม่รอช้าหันปลายกระบอกปืนไปทางพระธุดงค์ทันที เพียงแค่พริบตาเดียวพระรูปนั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ตกดึกของคืนนั้น อยู่ๆก็เกิดลมกรรโชกแรงพร้อมกับฝนห่าใหญ่ตกลงมาทำให้คบไฟที่พรานอินจุดเอาไว้ดับลง ตอนนี้มีเพียงแสงสว่างในคืนเดือนเพ็ญที่กำลังค่อยๆเปลี่ยนเป็นพระจันทร์สีเลือด พรานอินที่ว่าแน่ก็ถึงกับหวั่นอยู่ในใจเพราะในคืนที่พระจันทร์เป็นสีเลือดนั้นอวิชชาทั้งหลายจะมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก พรานอินที่เห็นท่าไม่ดีจึงล้วงเอาหุ่นพยนต์ที่อยู่ในยามขึ้นมาบริกรรมคาถาอย่างเร่งรีบ พอบริกรรมคาถาเสร็จสรรพแกก็โยนหุ่นนั้นลงไปข้างล่าง สักพักก็ปรากฏร่างช้างขนาดใหญ่มีงาแหลมคมดวงตาแดงฉานราวกับไฟ ร้องลั่นไปทั่วบริเวณนั้น ในขณะนั้นเองก็ปรากฏดวงตาสีแดงก่ำสองคู่กำลังคืบคลานออกมาจากพงหญ้าในป่า เสือโคร่งร่างใหญ่สองตัวกระโจนเข้าใส่ช้างพยนต์ของพรานอิน พวกมันต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่งท่ามกลางสายฝนและลมพายุ ไม่นานช้างพยนต์ของพรานอินก็พ่ายแพ้ให้กับเจ้าเสือร้ายสองตนนั้น พอเห็นท่าไม่ดี พรานอินจึงได้ล้วงเอากระสุนอาคมออกมาพร้อมบริกรรมคาถา ก่อนที่จะเล็งปืนไปที่เสือตัวหนึ่งและเหนี่ยวไกใส่มันในทันที กระสุนพุ่งทะลวงอกของเสือร้ายออกไปทำให้มันร้องออกมาด้วยความทรมาน ร่างของมันที่เดินโซซัดโซเซก็ได้ล้มลงแล้วกลายร่างเป็นหญิงสาวก่อนจะนอนแน่นิ่งไป เมื่อเสืออีกตัวเห็นดังนั้นมันก็รีบกระโจนเข้าไปหาร่างของหญิงสาวพร้อมกับร้องคำรามเสียงดังลั่นป่า พรานอินที่เห็นภาพนั้นก็เข้าใจได้ทันทีว่าพวกมันเป็นสมิงสองผัวเมีย ทันใดนั้นเองเสือตัวผู้ก็ได้หันมาทางพรานอินด้วยสายตาอันอาฆาตแค้น มันค่อยๆเดินตรงเข้ามาทางต้นไม้ที่พรานอินนั่งห้างอยู่ พรานอินได้เล็งปืนไปทางเสือตัวนั้นในทันที แต่ไม่ทันจะได้ลั่นไกมันก็หายวับไปในความมืดอีกครั้ง พรานอินได้แต่เล็งปืนไปมาเพราะไม่รู้ว่ามันจะออกมาจากทางไหน อยู่ๆเสือตนนั้นก็กระโจนมาจากทางด้านหลังของห้างที่แกอยู่ทำให้ห้างที่แกทำไว้ชั่วคราวพังทลายลงไป พรานอินได้ตกลงจากห้าง ด้วยความสูงของห้างทำให้แกได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก เสือร้ายค่อยๆเดินเข้าหาพรานอินอย่างช้าๆอย่าเข้ามานะเว้ยถ้าไม่อยากตายตามเมียของเองไป เมื่อได้ยินสิ่งที่พรานอินพูดก็ยิ่งทำให้มันเกิดความโมโห มันได้พุ่งกระโจนเข้าตะครุบหวังปลิดชีพพรานอิน ทั้งคู่ต่อสู้กันไปได้สักพัก เจ้าเสือร้ายก็ใช้เขี้ยวอันใหญ่กัดเข้าไปที่ไหล่ของพรานอิน ในจังหวะนั้นเองพรานอินก็รีบคว้ามีดอาคมแทงเข้าที่คอของเจ้าเสือร้ายอย่างแรง มันร้องคำรามออกมาด้วยความทรมาน ก่อนจะเดินโซซัดโซเซไปทางร่างของหญิงสาวแล้วล้มนอนพับลงสิ้นใจตามกันไป หมดเวรหมดกรรมสักทีนะพวกเอง พรานอินเวทนากับภาพที่ได้เห็นเป็นอย่างมาก ตัวแกที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกเขี้ยวสมิงกัด แต่ก็ยังฝืนประคองตัวเองขึ้นมาเพื่อจะทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของสมิง ในระหว่างที่พรานอินกำลังทำพิธีก็ปรากฏดวงวิญญาณหลายดวงพุ่งออกจากร่างของสมิงทั้งคู่ ดวงวิญญาณที่เคยตกเป็นเหยื่อของสมิงร้ายบัดนี้ได้ถูกปลดปล่อยแล้ว หนึ่งในนั้นมีวิญญาณของพระธุดงค์ที่พรานอินได้เจอเมื่อตอนหัวค่ำอยู่ด้วย เมื่อทำพิธีเสร็จสิ้นพรานอินก็สิ้นสติไป เช้าวันต่อมาผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านบางส่วน เมื่อไม่เห็นพรานอินกลับเข้าหมู่บ้านสักทีจึงได้รวมตัวกันเข้าป่าเพื่อออกตามหาพรานอิน แต่กระนั้นก็สายไปเสียแล้วพรานอินได้สิ้นใจจากอาการเสียเลือดมากและทนพิษบาดแผลไม่ไหว ข้างๆของพรานอินนั้นมีร่างของเสือใหญ่สองตัวนอนตายคู่กันอยู่ ชาวบ้านได้ช่วยกันนำร่างของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายไปทำพิธีทางศาสนาและได้จัดพิธีศพให้กับพรานอินอย่างสมเกียรติที่แกได้สละชีวิตของตนเองเพื่อปราบเสือสมิงร้าย หลังจากนั้นก็ไม่มีใครในหมู่บ้านแห่งนี้พบเจอกับเสือสมิงอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องคืนสมิงคลั่งหวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ